กราบสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel นะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะมา พูดถึงเรื่องที่จ่ายคืนแล้วจะจบไหมนะคะจ่ายคืนแล้วจะจบไหมเนี่ยหลายคนหลายคอมเมนต์เลยทักมาคือเกิดความกลัวบางคนกู้มาแบบว่าไม่ได้ตั้งใจเข้าไปกดกู้ บางคนคือแบบว่าเพิ่งแค่ไปโหลดมาแล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีเข้าไป แล้วก็จะมีเงินเด้งเข้ามาใช่ไหมก็อยากจะกดคืนเขานะคะเพราะว่ายอดน้อยเนาะอย่างเช่น1,000 กว่าบาท2,000 กว่าบาท3,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากคืนเขาบางคนก็7-8,000ก็มีนะที่จะอยากคืนเข้าไปให้มันจบๆนะคะในส่วนตรงนี้นะคะฟังหนูให้ดีนะคะ ก่อนอื่นนะคะหนูแจ้งให้ทราบก่อนนะตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ปรึกษาส่วนตัวนะคะมีค่าเสียเวลานะคะถ้าใครทักเข้ามาปรึกษาส่วนตัวกับหนูหนูจะแจ้งตลอดเลยหนูจะแจ้งแทบทุกคลิปแหละตอนนี้นะคะทั้งใน YouTube ทั้งในตตนะคะทั้งใน นี่แหละแอปแดง นะคะบ้านเขียวหนูจะแจ้งหมดเลยว่า ปรึกษาส่วนตัวมีค่าปรึกษานะคะมีค่าใช้จ่ายนะมีค่าเสียเวลาให้นะนะคะแต่ตรงนี้ขึ้นอยู่ที่ความสมัครใจของทุกคนนะคะหนูไม่ใช่มิจฉาชีพใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่นะ ตรงนี้ นะคะจะบอกให้ว่า ทำไมถึงต้องเสียค่าปรึกษานะคะก็คือหนูจะบอกว่าการที่เรา อย่างเช่นทนายยังมีค่าปรึกษาหนูเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้เลยพี่ทนายยังมีค่าปรึกษาเอาง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่ไม่เดือดร้อนพี่ก็คงไม่ทักหาหนูหรอกหนูพูดตรงๆนะพี่หนูขอ อภัยนะคำไหนที่หนูไม่สุภาพคำไหนที่หนูพูดไปแล้วมันอาจจะไปกระทบจิตใจของพวกพี่หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะหนูอยากจะบอกเลยว่าถ้าพี่ไม่เดือดร้อนพี่ก็ไม่ทักหาหนูเหมือนกันเงินที่ได้พวกพี่ก็ได้มาฟรีเหมือนกันค่ะพี่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะปรึกษาส่วนตัวกับหนูมีค่าปรึกษานะคะพี่นะถ้าใช้ดุลพินิจพิจารณาให้ดีนะคะ คนที่บอกว่า ปรึกษาส่วนตัว แล้วไปลบข้อมูลไม่ให้โทรหาบุคคลนั้นบุคคลนี้ไม่มีนะช่องหนูก็ไม่มีเหมือนกันนะหนูจะบอกให้ว่ามันไม่มีใครช่วยในเรื่องนี้ได้นะคะใครที่บอกช่วยได้โกหกหลอกลวงนะคะนั่นแหละคือมิจฉาชีพพี่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปหลงเสียตังค์ให้กับคนพวกนี้นะคะพี่นะแม้กระทั่ง add ไลน์มาหาหนูถ้าหนูไปพูดแบบนั้นพี่สามารถเอาหนูไปคอมเมนต์หรือไปพูด ได้เลยถ้าหนูพูดแบบนั้นซึ่งมันไม่มีนะพี่นะหนูบอกให้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครช่วยให้มิจฉาชีพหยุดทวงได้นะคะหนูช่วยได้แค่แนะนำแนวทางให้นะคะว่าต้องไปในทิศทางแบบไหนมันต้องพูดแบบไหนและทำไมหนูถึงกล้าออกมารับปรึกษาหนูทำงานอะไรหนูอะไรยังไงแต่ก่อนหนูเคยเป็นพนักงานทวงในแอปเงินกู้เถื่อนนะคะพี่เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยพี่เนาะจ่ายคืนแล้วจะจบไหมหลายคนอยากรู้เรื่องนี้นะคะหลายคนอยากรู้เรื่องนี้มากนะคะว่าจ่ายคืนแล้วไปเราจะต้องทำยังไงพี่จะต้องทำยังไงอยากจ่ายคืนมันให้มันจบๆนะคะ เขาอ่ะแล้วทีเนี้ยจ่ายคืนไปแล้วเนี่ยหลายคนก็ต้องถามอีกนะว่าเขาจะลบข้อมูลออกให้เราไหมถ้าจ่ายแล้วเนี่ยพวกรูปบัตรประชาชนพวกสมุดบัญชีธนาคารอะไรพวกเนี้ยเขาจะลบออกให้เราไหม เดี๋ยวหนูจะมาอธิบายเป็นหัวข้อๆไปนะอันนี้หนู จะ อันนี้หนูจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วทีนี้ก็จะถามอีกว่าจ่ายคืนไปแล้วเนี่ยเขายังจะโทรหาคนอื่นอยู่ไหม นี่นะคะ หนูจะบอกให้ว่าวิธีการจ่ายก่อนเลย นะคะ ถ้าคุณเดี๋ยวจะบอกกันเลยว่าถ้าคุณจ่ายคืนเขาแล้วเนี่ยจบแน่นอนพี่เขาจะไม่มีการโทรหาบุคคลอื่นและเขาจะไม่มีการไปประจานพี่แน่นอนนะคะในส่วนตรงนี้เนาะ แล้วทีเนี้ย เขาจะลบข้อมูลออกให้ไหมใช่ไหมที่บอกใช่ไหมคะถ้าจ่ายแล้วเนี่ยลบรูปบัตรประชาชนลบพวกรูปสแกนใบหน้าของเราออกไหมตรงนี้นะคะหนูจะบอกเลยว่าเขาไม่ได้ไปลบออกนะพี่ฐานข้อมูลของพี่เข้าไปอยู่ในข้อมูลในเครดิตของเขานั่นคือหมายความว่าพี่เป็นลูกค้าเครดิตดีพี่เพราะพี่จ่ายในแอปไปนะซึ่งข้อมูลพี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าพี่ไม่ไปยุ่งไม่ไปกู้เขาก็ไม่โทรหาคนอื่นแล้วก็ไม่ประจานพี่อยู่แล้วนะคะในส่วนตรงนี้คือข้อมูลของพี่ก็คือบางคนเนี่ยก็คือจ่ายเข้าไปเดี๋ยวอยากไปสมัครใหม่แล้วก็ไปลบพวกเบอร์พวกอะไรออกใช่ไหมแล้วเพื่อที่จะไปกู้ใหม่เพื่อที่ไม่ให้เขาโทรหาคนนั้นคนนี้ไม่ทันนะพี่นะเขาก็ยังมีข้อมูลเก่าอยู่ฐานข้อมูลเดิมอยู่โอเคนะคะ เคลียร์นะคะเคลียร์ชัดเรื่องนี้นะเดี๋ยวหนูจะต่อมาวิธีการจ่ายแล้วนะวิธีการจ่าย วิธีการจ่ายนะ วิธีการจ่ายอยากคืนให้จบทำยังไงพี่ฟังให้หนูให้ดีแล้วพี่ก็เอาปากกามาจดแล้วพี่ก็เอาคลิปไว้หรือไม่พี่ก็ save คลิปนี้ไว้แล้วพี่ก็ฟังหนูแล้วพี่ทำตามหนูทีละขั้นตอน แล้วก็ฟังให้ดีๆนะคะพี่เพื่อไม่ให้เงินโอนกลับคืนมาหาพี่จ่ายไปแล้วเนี่ยเงินโอนกลับคืนมาหลายคนเกิดปัญหากับเรื่องนี้หลายคนอยากจะโอนคืนแต่กลัวมันโอนกลับคืนมานะคะหนูจะสอนให้นะคะแล้วพี่ๆตามหนู แล้วเงินจะไม่เด้งกลับแล้วเงินจะไม่โอนกลับมาหาพี่ อันดับแรกเลยพี่เข้าไปที่แอปนะคะพี่พร้อมจ่ายเลยนะวันนี้เดี๋ยวนี้พี่พร้อมจ่าย วันไหนพี่พร้อมจ่ายพี่เข้าไปในแอปปุ๊บ พี่ไปแคปเอา QR code มานะคะเข้าไปในแอปสแกนจ่ายนู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วก็ไปแคปเอา QR code มาปุ๊บนะคะพอแคปเอา QR code มาเสร็จปุ๊บนะคะพี่ให้พี่ นะคะ พอแคปเอา QR code มาปุ๊บพี่จะสแกนพี่อย่าเพิ่งสแกนจ่ายให้พี่ถอนการติดตั้งแอปนี้ทิ้งเลยนะคะ ให้พี่ถอนการติดตั้งแอปนี้ทิ้งไปเลย แล้วพี่ก็ เข้าแล้วพี่ก็สแกนจ่ายเลยสแกนจ่ายโดยที่พี่ห้ามกดเข้าไปที่แอปอีกไปดูเพื่อว่า บางคนที่ยอดมันเด้งเข้าอยากรู้ไหมเพราะอะไร สแกนปุ๊บกดเข้าไปว่าถัดไปหรือกดคำว่าตกลงอะไรของมันอะนะคะเพื่อแต่เราอะไม่ได้กดจะกู้ต่อเราอยากดูว่ายอดเราเคลียร์เป็นศูนย์หรือยังเราอยากเข้าไปดูรู้ว่าให้รู้ว่า ยอดเราเนี่ยที่เราจ่ายไปมันขึ้นเป็นศูนย์ให้เราหรือยังแต่ไม่ใช่นะคะพี่กดตกลงหรือถัดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นหมายความว่าพี่กู้ต่อนะคะนั่นแหละแอปมันมัดมือชกอะพี่เพื่อมันอยากจะกินดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นแล้วพี่ไม่ต้องไปกดไปดูแอปอะไรเลย พี่สแกนจ่ายเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่ ในเมื่อเราแคปเอา QR code เสร็จปุ๊บเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บให้พี่เนี่ยถอนการติดตั้งแอปนี้ทิ้งไปเลย แล้วพี่ก็สแกนจ่าย สแกนจ่ายแล้วพี่เก็บสลิปนี้ไว้นะคะพี่ นั่นแหละค่ะพี่เงินจะไม่เด้งกลับ สาเหตุที่เงินเด้งกลับหลายๆคนเนี่ยสงสัยนั่นแหละค่ะ เกิดปัญหาจากการที่ว่าพี่จ่ายเข้าไปปุ๊บจ่ายเข้าไปเสร็จแล้ว แล้วพี่ก็ไปกดดูเพื่อว่ายอดเนี่ยมันเป็นศูนย์หรือยังนะคะ พี่กดตกลงในถัดไปนั่นหมายความว่าพี่กู้ต่อเพราะมันเป็นระบบ auto พี่นะคะพอกดปุ๊บเงินก็จะเด้งเข้ากลับไปบัญชีปั๊บพี่ก็ต้องเสียอีก วุ่นวายอีก หาเสียอีกดอกแพงอีก ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะพี่ แล้วก็เคลียร์เรื่องที่บอกว่าไออยากจะไปกู้แบบว่าจ่ายรอบนี้เข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมตั้งมั่น เดี๋ยวหนูตั้งมั่นก่อนว่าหนูจะไปลบรายชื่อออกหมดเลย แล้วหนูก็จะกู้ใหม่นะคะแบบเนี้ยไม่ได้ เพราะว่าข้อมูลเก่ามันยังมีอยู่นะคะพวกรูปบัตรประชาชน พวกรูปรหัส OTP สมุดบัญชีธนาคารของคุณมันยังอยู่ที่เดิมเพราะคุณเป็นลูกค้าดีของเขาเขาจะลงไว้ได้เลยว่าคุณเป็นลูกค้าดีของเขาว่าคุณเคยกู้ของเขาไปแล้วรอบแรก ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปี ข้อมูลเก่ายังมีเหมือนเดิม ถึงคุณจะบอกว่าคุณลบบัญชี คุณลบข้อมูลไปแล้ว ทางแอปมันบอกว่า เนี่ยจ่ายเงินเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็บอกว่าคุณไปลบบัญชีไปแล้ว ลบข้อมูลในบัญชีไปแล้ว คุณก็ไม่เกี่ยวค่ะพี่ มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะในแอปแบบว่าให้ลบบัญชีมันก็ยังมีข้อมูลเก่าเหมือนเดิม <coughs> นั่นแหละ แต่ว่าใครที่เคยกู้ไปแล้วนะคะ อยากจะกู้อีกนะคะอันนี้หนูฝากด้วยนะคะคือกู้มาแล้วกู้อีกอะค่อนข้างที่จะยากมากนะคะ โอกาสที่จะผ่านก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคลนะคะ ว่าแอปมันจะให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านนะคะ แล้วหนูมีวิธีช่วยได้ไหมที่จะให้กู้ผ่านหนูช่วยไม่ได้ ไม่ต้องทักมาเลยนะคะ ใครที่บอกช่วยได้ก็คือหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ในส่วนตรงนี้หนูไม่ขอ แต่หนูจะเตือนไว้นะคะว่า การที่ว่าจะกู้ผ่านไม่ผ่าน มันไม่เกี่ยวกับให้คนอื่นช่วย มันขึ้นอยู่ที่ AI คำนวณ และก็ถ้ากู้ผ่านทางไลน์ก็คือคนที่ไปเช็คเครดิตให้คุณนะคะบอกเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ AI คำนวณของพวกมันอะนะคะแอปของทางแอปอะไรของพวกมันอะแหละคำนวณให้พวกพี่ มันไม่เกี่ยวกับคนเนี่ยที่เข้าไปช่วย ไม่เกี่ยวกัน <coughs> อันนี้หนูบอกพวกพี่ๆไว้ก่อน แล้วทำยังไงถึงจะให้ผ่าน หนูไม่มีวิธีช่วยให้ผ่านค่ะพี่ หนูมีแต่วิธีช่วยให้รอด โอเคเนาะพี่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วระวังมิจฉาชีพหลอกลวงด้วยนะคะพี่นะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีๆ จะปรึกษาใครจะอะไรใครดูให้ดีๆ อันนี้คือวิธีการจ่ายคืนแล้วนะคะ จะจบไหมที่หลายคนทักเข้ามาถามนะคะ และหลายคนสงสัยค้างคากับพวกนี้นะคะ อยากจะจ่ายคืนให้จบๆนะคะ เพื่อไม่อยากให้พวกแอปเนี่ย เข้ามาวุ่นวายเข้ามาโทรหาคนนั้นคนนี้ไม่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับเฟซพี่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทำตามที่หนูบอกเลยค่ะพี่วิธีการก็มีอย่างที่หนูบอกไปเลย ถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันใครฟังไม่อะไรยังไงก็ย้อนกลับไปฟังอีกทีหนึ่งนะคะ นั่นแหละพี่แคปเอา QR code เสร็จแล้วถอนการติดตั้งแอปปุ๊บสแกนจ่ายเงิน ไม่ต้องกดเข้าไปดูแอปอีกนะคะแล้วเก็บบัญชีนั้นไว้อ่ะแล้วก็จะสงสัยอีก แล้วทำไมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเงินเข้าไม่เข้า ไม่ต้องไปสงสัยค่ะพี่สแกนจ่ายสลิปมันขึ้นโชว์ให้พี่แล้วก็คือจบ โอเคนะพี่นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel ทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ